สิคะ เปลี่ยนชื่อเพลงมาค่ะ
ใส่เข้ากันสิครับ
เงินออกสมาโอนนเด้อนี่มาจ้าน้องอายมาจ้า คุณไมมินคุณไมมินแอบแซบนะเนี่ย คุณไมมินแอบแรงอยู่นะ ขอบคุณค่ะพี่สุจิรา เป็นสิวเยอะใช้ตัวไหนคะ
บังใส่ขึ้นไป
น่าจะเห็นดากมั้ง ใช้ตัวนี้เลยนะคะนี่เป็นเซรั่มไฮยาบูคุณนะ เรียงเต็มเลยนะคะทุกคนคะอันนี้ไม่ใช่แจ่วบองนะคะ เซตนี้เลยนะคะอันนี้เป็นเซรั่มตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำใครที่เป็นสิวเยอะๆนะคะใช้ ไฮยาตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นไฮยาเข้มข้น ส่วนครีมนะคะตัวนี้จะช่วยใครที่แบบหน้าแห้งนะคะหน้าแห้งหน้าลอกแล้วก็หน้าไม่ฉ่ำน้ำนะคะหน้าแบบ ไม่อิ่มฟูนะคะต้องใช้คู่กันนะคะใช้เซรั่มกับครีมเดี๋ยวแนะนำเซตคู่ตัวนี้เลยเซตคู่ตัวนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะได้เซรั่มแล้วก็ครีมด้วยสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางจ้า ทำตาที่ไหนคะสวยมากเลยที่ วี Care Clinic นะคะ วี Care Clinic อยู่ที่พัทยานะคะของคุณหมอแพรว search ดูในเพจได้เลยนะคะทุกคนค่ะเนื้อเพลงดีอยู่สันเอ้ย
เพลงยังเราวันนี้
ไปอีก
อีกลองโชว์สิลง TikTok ไปเลย
ผอมลงเปล่าใช่ค่ะหนูผอมลงเพราะว่าหนู หนูทำศัลยกรรมนะคะทุกคนค่ะหนูเพิ่งกินได้ หนูเพิ่งทำได้หนึ่งเดือน ช่วงเมื่อกี้หนูกินอะไรไม่ได้
ก็เลยปล่อยของเก่าให้มา
เขาอยู่
ได้แซบเด้อค่ะคันว่า
จะให้ฟังบทเพลงเลยป่ะคะ
เออไปเลย
สมกันอีหลีบักโตดีกับอีหยาดเขาสายาเจ้า
น้องแบงค์อยากได้
สมลือสมซา
เฮ็ดจังไดเหรอ
เธอไม่ได้สวยแต่พอเธอนั้นมันง่ายเธอมันไม่มีหรอกไอ้คำว่าอยากอายมันเลยเข้าทางกับไอ้พวกที่มักได้ใครอยากได้
ผมชอบร้อง
ก็เอาไป
เอาไป
เชิญพากันขึ้นสวรรค์เอากันในมันสาแก่ใจ
เชิญพากันขึ้นสวรรค์เอากันในภาษาแค่ใจให้สมกับแดนเขาไปคันหักแล้วก็ตายพร้อมกับผู้ชายบ่หึงบ่หวงบ่ตายบ่เสียดายผู้ชายบ่มาบ่เจ็บแต่สิจำไว้ว่าหักแท้
พี่เก่ง พอแล้ว
มันแพ้ดอกทอง
รอโปรปีใหม่ค่ะ กินเยอะๆนะคะหนูพยายามกินเยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้หนูกำลังจะเร่งเพิ่มน้ำหนัก ลูกชายไม่ได้ติดโควิดด้วยใช่ไหมคะไม่ได้ติดค่ะเพราะว่าเอ็มไม่ได้ให้
เธอไม่ได้สวยแต่พอเธอนั้นมันง่ายเธอมันไม่มีหรอกไอ้คำว่าอยากอาย
ไม่ได้พาลูกไปนะคะ
มันเลยเข้าทางกับไอ้พวกที่มักได้ใช่อยากได้
ไทเนนอยู่กับเอตลอดนะคะ
ก็เอาไป
เซนละสามร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เปิด
เซินพากันขึ้นสวรรค์เอากันใน มันสาแก่ใจให้สมที่ก็แกล้งเข้าไปสักนั้นแล้วก็ตายพร้อมกันซะบ่หึงบ่หวงบ่ตายบ่เสียดายผู้ชายมามาบ่เจ็บแต่จำไว้ว่าหักแท้ เซินพากันกินเข้ามาเอากันให้มันสาแก่ใจให้สมที่ก็แกล้งเข้าไป
เอาให้เบิร์ดเพลงเลยวะค่ะโอ้ย
เอาเลย
ให้หักแล้วก็ตายพร้อมกันซะ
เขาจะไปลองก่อนดิ
บ่มีดอก
บ่หึงบ่หวงบ่ตายบ่เสียดายผู้ชายมามาบ่เจ็บแต่จำไว้ว่าหัก มันแพ้ดอกทอง
ไอ้ส่วนแนวตัดอยู่ไหน
ตอนนี้
เพลงตายพร้อมกันซะเนี่ย ก็ตายพร้อมกันไปเลยสิคะ สวัสดีพี่ไอายด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ ผมสวยแห้งจ้าน้องเอ๋ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จากแปดเลี้ยวค่ะแม่เอ๋สวัสดีค่ะพี่ยี่สิบหกมิถุนานี่ขอบคุณพี่ไอายด้วยนะคะหัวใจมารัวๆเลย ย้ำข่อยมัดผมกับอยากให้ข่อยปล่อยผม
ย่ามข่อยปล่อยผม
ย้ำข่อยปล่อยผมกับบอกให้ข่อยมัดผม เดี๋ยวเธอ เอฟ ซี นี่ ข่อยกัดดากอยู่ ครีมตัวที่พี่ใช้พี่ใช้อะไรคะอย่าใช้หัวเชื้อผิวขาวนะคะทุกคนคะตัวนี้หนูใช้ทุกวันหนูสาบานตรงนี้เลยสาบานอีกแล้ว
ไปสาบานเด้ออย่าลืมเลย เขาถ่าสาบานนี่ โอ้ยเพลงเนาะ
ตัวนี้ที่เอใช้ทุกวันนะคะทุกคนค่ะตัวนี้ใช้จริงๆ เอใช้ตัวนี้สบู่นะคะอันนี้เป็นวิตามินซีตัวนี้มันจะช่วยเรื่องผิวขาวนะคะแล้วก็ขัดขี้ไคล นี่ ตัวนี้เป็นสบู่ลูกพีชนะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากใช้ดีใช้ดีใช้ดีมาก
ว่ารับงานทางนี้ต่อ
ฮะ
คือเก็บเงียนเงียน
ใช้สบู่แล้วก็นี่นะคะทุกคนค่ะ
นี่มันตัวสิแบนเดี๋ยว
หัวเชื้อผิวขาวสองร้อยเก้าสิบบาท ทักไปที่ ตรงที่ปักหมุดได้เลยนะคะ
มันแพ้ดอกทอง
พี่เก่งถึกใจลาย
เอฟซีนี่ครับ ตาหักเลย
สวยจังเลยขอบคุณค่ะ ชอบเล็บพี่มากเลยค่ะ ต้องจ้างพี่น้องไปหัวไปไปทางหัว
จ้างไปทาง
หัวอย่างเดียว
รู้สึกว่าเพลงนี้ดังเนี่ยค่ะเนี่ย
นะ
นี่ก็รู้สึกได้
นั่นละเอาท่อนฮุกกันเดี๋ยวเขาเอาไปลองไหม
มัน มันโดนไงมันโดนมันโดน
เซินพากันขึ้นสวรรค์เขากันให้มันสาแก่ใจให้สมที่กับแกงเข้าไปสักนานแล้วก็ตายพร้อมกันซา
มันโดน
บ่หึงบ่หวงบ่ตายบ่เสียดายแล้วผู้ชายมามา
บ่เจ็บแต่จำไว้ว่า
ถ้าเจอ
เซินพากันขึ้นสวรรค์
เขากันให้มันสาแก่ใจ
ให้สมที่กับแกงเข้า
ทุกคนขายหยอกเพลงหนูไปลองเด้อ
พร้อมกันซา
เพลงหนูได้นี่
บ่หวงบ่ตายบ่
เพราะว่าได้ขออนุญาตอาจารย์ประจักษ์ใช้อยู่
เจ็บแต่จำไว้ว่า มันแพ้ดอก
คุณรัตพงศ์ค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญ
เชิญค่ะ
คุณรัตพงศ์บอกว่าผมแอบชอบเอตั้งแต่อยู่อนุบาลสองแล้วนะ
เดี๋ยว มาเต๋อ
ตัวบาปได้นี่ตัวบาปได้นี่ วันนี้เรามาติดไฟที่บริษัทนะคะทุกคนคะเอาไว้ทันไลฟ์สดพรุ่งนี้หนูไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้หนูมีไลฟ์สด จะมีกล่องซูมด้วยอีกอย่างอีก
อือฮึ
รอติดตามนะคะทุกคนค่ะ
ตามต่อไป
จำบ่มาก
คุณจิราพรบอกว่าคนอะไรสวยเป็นบ้าแสดงว่าน้องที่นี่คือทั้งสวยทั้ง
ทั้งบ้าน
จ้า
สวยค่ะ ไฟสวยมากเลย
โอ้อ้วนนะ
อันนี้ขนาดยังไม่ใส่ไฟอันนั้นนะคะ
คือในห้าง
เมื่อในห้างเลย พรุ่งนี้พี่ก้องมาเซ็ตระบบให้ ไลฟ์สดแบบ กล้องโปร
พรุ่งนี้เอากล้องเหรอคะ
กล้องโปร พี่ก้องเซ็ตท่านมาเงิน
จ้ะ
เคลียร์ข้างหลังเลย เคลียร์ให้สั่ง
สร้างก็ดีเนาะกดเช็ดทูเองพ่อ
ตั้งค่ายจับโจรเนี่ย
ทางเข้าจับโจรอยู่
ช่างเป็นตำรวจ
ลองน้ำได้แล้วว่าซั่น
งา
น้องออยอย่าเพิ่งเอาของพี่เอไปร้องนะ เก็บลิขสิทธิ์ได้นี่ได้เด้
เซิร์นผ้ากันขึ้นสวรรค์สิ
จะลองเอาสบู่มาใช้นะคะ เห็นน้องขาวใสพี่เริ่มอยากขาวแล้ว อยากลองขาวดู ขอบคุณพี่ไอายด้วยนะคะ พี่ไอายนะ เจ้าถ้ากินเจ้าขาวมาครั้งนี้เราเจ้าก็ไปเฮ็ดผิวดำวันนี้เจ้าก็สิมาอยากขาวอีกวันนี้ แนวใดของเจ้านี่ยาย
ไม่ต้องโชว์สินค้าเยอะเด้อกี้นี่ กี้
ฮะ
ก็ต้องโชว์สินค้าเยอะเลยนี่
อันนี้เป็นวิตามิน
แกแผงหลังเลย
เนาะ
ซีนะคะทุกคนค่ะ เอเซนส์วิตามินซีตัวนี้เนาะ
ไอ้พระในกรณีเอาคืนนี้เล่นบ่
ใช้ดีมาก
แม่แม่ครับเอาเอาไว้
ใส่ดีแห้งเอาใส่กับสบู่นะ
เล็กไรยังเห็นไหม
เทน้ำเอเซนส์ใส่นะคะทุกคนค่ะ
จัดได้เลยหมองสั้นเนี่ย
เก๋เก๋
ได้ไกลไง
ไอ้จัดไปจัดสั้นกลางจ้ะ
อันนี้เป็นหัวเชื้อผิวขาว
กลางหรือขอบ
กลางกลางกลาง
นี่
กลางเนาะ
กลาง
ใช้แล้วก็จะผิวประมาณนี้เด้อ โอ้
จัดให้แล้วมื้ออื่นสิได้ไลฟ์สด
โอเคเอากล่องมา เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
คนท้องใช้ได้ไหมคะ สบู่ใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะพี่พุกกี้คะ โลชั่น
ใช้ได้ โลชั่นไม่ไม่แนะนำครีมก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันวิตามิน บางทีคนท้องเขาแพ้ ควรคนท้องควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนท้องเท่านั้น
คนท้องควรกินฝุ่น
อืม
อ่า ถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายแต่แนะนำว่าคนท้องควรใช้สำหรับคนท้อง
คนท้องนะคะ ทุกคนค่ะพี่พุกกี้บอกว่าน่ะเอ่อควรใช้สำหรับคนท้องนะคะ แต่ว่า พวกวิตามินซีพวกสบู่อะไรแบบนี้น่ะใช้ได้ แต่ว่าครีมโลชั่นหัวเชื้อแบบนี้ไม่ควรใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันแบบ ของหนูมันเข้มข้นมากนะคะทุกคนค่ะมันอาจจะระคายเคืองได้ เนี่ย ถ้าใช้สบู่อันนี้ได้อยู่นะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซีอันนี้ใช้ได้อยู่แต่ว่าเป็นพวกเซรั่มทาหน้า อันนี้มันเป็นไฮยาเข้มข้นนะคะ มันไม่ใช่ครีมธรรมดาดิ มันเป็นครีมที่ใช้แล้วแบบ มันดีจริงๆนะคะมันแต่ว่าคนท้องไม่แนะนำไม่ใช้เพราะว่ามันจะระคายเคืองได้นะคะ หัวเชื้ออย่างนี้ก็ไม่ควรนะคะ ควรจะใช้แบบผลิตภัณฑ์สำหรับคนท้องจริงๆนะคะ ถ้าสบู่ใช้ได้อยู่
ไอ้ไม่ตีขึ้นสูงอีกด้วย ติดขึ้นนี้
สั่งมาลองแล้วนี่ขอบคุณพี่อายมากเลยนะคะ
ติดขึ้นนี้
ติดให้ไอแม่ ติดให้แม่ ติดกลางแม่
อืมอืมติดกาวสองหน้าดีกว่าไม่ได้
คนสวย
ถ้าผิวใสขึ้นจะมารีวิวให้ขอบคุณพี่อายค่ะ
บ่ใส่กรอบอี
บออันมีทั้งทา ของแท้ออกมาแล้ว
เป็นไฟเสีย
อืม
มันจริงๆได้จริงๆนะ
สุดยอด
มีไฟก็เลยระยิบระยับ
อืม แล้วไปเลย
คิดถึงนะคะ สวัสดีตรีด้วยนะจ๊ะ สวัสดีตรีนัทธิยาด้วย เออยู่ขอนแก่นนะตรีเออยู่ขอนแก่น อยู่กับพี่เก่ง
เดี๋ยว
ขนาดไม่ได้ใช้ไฟไร้ผิวยังสวยขนาดนี้เลยต้องลองแล้วนี่มันต้องลองนะจ๊ะ
มันปั๊ม
มันต้องลองดีน้องอาย ดึกดึกดื่นดื่นเราก็ยังทำงานอยู่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้หนูไร้สาระนะคะทุกคนค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่า กล้องอยู่
หนูไม่เน้นขายของนะคะ
ก็กลายเป็นปัง
เน้นเว้า
พระปังขออนุญาตพระปังประจำวันอังคาร ที่เหลืออยู่ องค์บาลเนี่ยก็ที่เหลืออยู่บ้านเรา สุขสันต์
ก่อนปิดเครื่องเวดาลงมาบ่งามเลยเลยคนละอารมณ์
อืม
บ่เห็น
เป็นปะ
ตรงมีแท่น
เอาสีแดงขึ้นอ่ะเอาอันนี้เอาเอาพุทราเนก็ได้ขายเมื่อใดอยู่
เอ๋
ฮะ
ที่ล้างที่เครื่องล้างหน้าน่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนี่ไม่ได้เอามาใช่ไหม
เอามาค่ะ
เอามาแถมเลย เอามาแถมกับเซ็ตไฮยาบูนี่แถมเฉพาะวันนี้นี่
เอานอนเอาเอาตั้งไอ้เอาเรียงนอนนั่นสิได้
ให้วันนี้เหรอคะโอ้ยมืออื่น
ไว้บนนอน
เพื่อน
เราแบบตั้ง
เอ้าทำไมมันเก็บตังค์ด้วยพี่เกีย
เออพี่ไงให้เลยไปเก็บเองแหละเพราะว่าพี่จ่ายไม่เป็นวันนั้นอาจจะจ่ายแล้ว
โอ้ยเป็นแต่สังค่ะ ทุกคนค่ะเมื่อกี้สั่งสั่งของแล้วไปให้หนูจ่ายแม่
โย โย ก็พี่ทำไม่เป็น
สั่งของให้หนูจ่าย
สั่งของให้น้องแบบไปเก็บปลายทาง เอาเอามา
พี่สั่งอันนี้ไปให้ใช้มาสั่น
เอามาแถมโลด
บัสิว่าเก็บเงินหนูพอโอ๊ย
ต้องแพงสิไป
น้ำหนองไข่
พี่ใช้โลชั่นของอะไรคะขาวมากเลยตัวนี้เลยนะคะ
เออเดี๋ยว โลกแค่หน่อย
ไฮยาบูนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ของพี่เอเองเนี่ยเป็นแบรนด์ของเองนะคะไฮยาบูนะคะ
ก็จะซื้อของ
เป็นแบรนด์เอง หัวเชื้อนะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้มันจะเขียนว่าโลชั่นเต้าหู้โสมเกาหลีนี่ เป็นหัวเชื้อผิวขาวนะคะ
เอาสันสามบ่มีหยังดอก
ใช่ดีแห้งนี่
ลองขึ้นไป
แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นหัวเชื้อผิวขาวดี ทุกคนค่ะอย่าแชทอย่าทักแชทส่วนตัวหนูนะคะ ถ้าถ้าสั่งของนะคะ add ไลน์ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า แชทส่วนตัวหนูนะไม่รู้ใครทักมาบ้างนะคะ บางทีมันมันปิดกั้น มันอาจจะไม่เห็นนะคะ ถ้าสั่งซื้อสินค้าต้องสั่งไลน์แอดตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอดมินแล้วก็เอตอบด้วย สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะคะ ขอบคุณค่ะพี่แป้งอาร์ต นี่ ตัวนี้ร้อยห้าสิบกรัมนะคะเออพี่เมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ
มือนั่นน่ะหนูเอาไปสามขวดมั้ย
อืม
เราไปขึ้นเครื่องน่ะเขาให้เอาออกหมดเลย
มันเกินไหม
เออ มันเกิน
เสียดายบอกค่ะ
ห้ามเกินเท่าไหร่ห้ามเกิน
ร้อยแล้ว
ร้อย
ร้อย
เขาห้ามเกิน
ร้อยห้าสิบ
ร้อยร้อยห้าสิบหรอ
ร้อย ของเราร้อยห้าสิบ
เอา
ร้อย
ไหนบอกก็
ให้เอาออกใช่ไหม
เห็นปะ
มันตอนนี้สั่นล่ะจะไปเฮ็ดของให้เราดีๆเนี่ย
สูงไหมวะ
ตอนนี้ห้าสิบแล้ว
เสียดายบอกค่ะเลยเอาเพิ่งออกไปบ่ได้ท้าซ้ำ
กี่ขวด
บอกก็
สาม
เฮ็ดดีๆสั่นไม่
ทิ้งไปหมดเลย
ทิ้งหมดเลย
พาเราดีๆเนี่ย
บอแมนอันนี้ก้อนแหมระหว่างรอนี่ไหม นี่สูงไปหมดปะ
คือเอาไว้อันช่องกลาง
ตอนนั้นล่ะพอดี
บายบายจ้าน้องอาย
เพราะว่า
ครึ่งกลางๆ
พี่เหยียบบายบายจ้าฝันดีนะจ๊ะ
นี่เหรอ
สนใจค่ะสนใจกดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะตรงที่เอปัก
เดี๋ยว พี่เอากล่องอันนั้น
อืม
หมุดข้างล่าง
เอากล่อง
เห็นบ่
ตรงนี้เด้อเนี่ยเนี่ย
สินค้าไปวางพระ
ที่น้องจะบอกไหม
มันว่ามีแนวว่างเอาอะไรวางเหรอ
อ๋อเดี๋ยวค่อย
เฮ้ย
ก็
ค่อย
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ค่อยเอา
ใช่ไง
ค่อยเอาแนวไอ้ที่วางมา
โต๊ะ เอาโต๊ะ
ลองก่อนเป็นแอด
แม่
ขวดเท่าไหร่คะขวดละสองร้อย
เทส
พี่เก่ง
เก้าสิบบาทนะคะ
พี่ซื้ออันนั้นมาไม่ใช่เหรอที่มันเป็นที่มันเป็นที่พี่ซื้อมา
ขวดละสองร้อยเก้าสิบบาทสบู่ อันนี้นะคะสบู่ลูกพีชก็สองร้อยเก้าสิบ
ใหญ่ๆอ่ะ
ใช่
บาทตัวนี้
เออไม่ใช้
ได้ทั้งสบู่แล้วก็วิตามินซีเลย
พี่ถือมาไหมถือมากลับบ้านแล้วนี่
เหรอ
อ๋อน้องเอาไปเอากล้องพายไหม
ส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะคะ
เอากล้องพายไหม
เออ
กล่องอะไร
ฮะจัง
เอากล้องพาย
เอาไปเอามาอย่าเฮ็ดเหล้าเด้ออย่าเลี้ยงเหล้าเด้อบัดนี้ ที่เหล้าเด้ เฮ็ดดีๆเลย
จ้า
สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แถมบอกบัตร
ค่ะ
ไม่เอาหลังอ่ะ
มันอยู่ในโหลดบ่แถมมือนี้แถมมืออื่น
เมื่อที่คนกับคนอื่นนั่นแหละ แถมมืออื่นถ้างั้นเอา
รักเจีย
เป็นไงพี่จะว่าบ่มีเงินไหล
พญาตายแล้วมาปันค่ะทุกคนค่ะแล้วมาสวัสดีซื่อๆแล้วมาเอ็นเวลาตัวนี้
เอ้า เอาตัวเอ็นไปใส่ทำไมซื้อกาวตะปูมาเพียง
เอฟ ซี จากสปป.ลาวค่ะสบายดีค่ะ
ไม่ได้จะเฮ็ด มัน
รักน้องเอ๋ขอบคุณค่ะพี่พิชายา
มันไปตัว
ดูนะคะทุกคนค่ะ
ยืมเสียงกลิ่นเขานะ
ดูการทำงานของเรานะคะดึกดื่นเที่ยงคืนเราก็ไม่นอน
ใช่ แม่นดูบ่
เอ็มที่คอยสิได้ไปห้องกากกากคอยก็เลยมานั่ง
มันขึ้นอยู่เป็นเรียนเนาะ
slow เลยเดี๋ยวคอยกับเมาแล้วเออเวลาเขานอนน่ะเนี่ย ใช้กี่ขวดคะพี่เอถึงจะเห็นผลเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกนะคะสิบสี่วันก็เห็นผลแล้วว่ามันขาวใสขึ้นนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าใช้สองวันนี้ไม่เห็นผลนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบ บี บี หรือว่า ซี ซี นะคะไม่ใช่ทาแล้วแล้วขาวเลยนะคะทุกคนค่ะ
เออดูดู
คือตัวนี้มันจะช่วยบำรุงผิวด้วยใครที่แบบกำลังหาโลชั่นที่แบบใช้ใช้หน้าหนาวนะคะตัวนี้ช่วยได้
อีกสีเรื่องสีเหลือง มันสีเหลืองว่าเปิดเปิด เนี่ยมันจะเจียวว่าแปลก
ใช้ได้ทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วย ผิวหอมด้วย แล้วก็ผิวขาวด้วยนะคะตัวนี้
ๆเดี๋ยวว่างไว้เลย
three in one เลย
มันจะเขียวเอาซ้ำนี่ละสวยละมันจะเขียวว่าแปลกๆ
อุ้ยคัน
เดี๋ยวมันแก่แล้วเก็บมัน
ใบเหยาพระพุทธชินราชมาใหม่
คือผ้าอันเกิมของพระอาจารย์นะแม่นเอากลับขึ้นมา
แมน มันอยู่นี่ละ
เป็นอยู่นี่เอาไปเฮ็ดหยัง
แซวกับ
เราจะให้ดูฮ้านพระเรานะคะ
ยังไม่เสร็จ
มีพระด้วยนะคะทุกคนค่ะ
พระแต่ละพระคนหลาย
เรามูเตลูด้วยนะคะ
พระไอ้หลายแห้งว่ามันวัดเอิ่นวัดไอ้นี่
อันนี้ก็คือไฮยาบูของเรานะคะ ทุกคนค่ะพุ่นนะ
หาคน
งามบองามขนาดเลย
อ่านไหน
อันนี้ก็จะเป็นสบู่นะคะ
ไม่ดีมาก
นะ
ไม่ใช่
ไปแล้วนะ
ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นพระนะคะ ใครไม่ซื้อจะโดนของนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยว
ค่อยดีมันเอาแนวไม่กลไกไปเสียว่า มันแขวนไว้ไหนเนี่ย
ตรงนี้ไฟสวยมากเลย
ไล่ก็ตายพร้อมกันซะ
ไอ้ก็
บ่ใช่อยากได้
ก็
ก็เอามา
แม่นบ่ จอคอม
เป็นไปได้
เสินพาของคนสวยเอากันในมันสาแก่ใจใครสมที่กับแย่งเข้าไป
แม่นจอคอมเนี่ยแม่น เอ ยูเนี่ย
ไล่ก็ตายพร้อมกันซะบ่หึงบ่หวงบ่ตายบ่
มันอยู่บ่
พี่คำแพงแพ้ตัวไหนคะ
เสียดายผู้ชายมา บ่เจ็บแต่สิจำไว้ว่า
แม่นก็
หมายหมายถึงว่าแพ้ที่ตรงหน้าหรือว่าผิวตัวคะ
เสินพาของคน
เย็นดีกัน
เดี๋ยวจะได้แนะนำถูก
สวย เอากันให้มันสาแก่
อ๋ออันนั้นนี่ยัง
เอา
ใจใครสมที่กับแย่งเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งหักไล่ก็ตายพร้อมกันซะ
เอ๊ะซื้อกองผู้ใด
จอเท้าเลย
บ่หึงบ่หวงบ่ตายบ่เสียดายผู้ชายมามาบ่เจ็บแต่จำไว้ว่ารักแท้ มันแค่ดอกท้อ